สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็มาในซีรีส์ของ First Impression นะครับผมก็สำหรับในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองใช้งานในตัวของ Linux Distribution ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น distro มาใหม่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็เริ่ม ติดอันดับในรายการของในเว็บไซต์ DistroWatch แล้วนั่นเองนะครับผมก็ Linux ในตระกูลนี้นะครับมีชื่อว่า Nobara Linux นะครับผมก็อย่างเว็บไซต์ยังเป็นทางการก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ในโครงการตัวนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ เขาเอาตัวระบบปฏิบัติการ Fedora Version Workstation เอามาพัฒนาต่อแล้วครับเราก็ใส่พวกโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพในการทำงานของคนในยุคนี้นะครับผมก็ทำให้ตัวระบบตัวนี้นะครับผมก็มีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็ในเว็บไซต์ยังเป็นทางการเขายังบอกเลยว่าเออในเว็บไซต์นี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก็คือเรียกได้ว่าเว็บไซต์เขาเพิ่งทำด้วยอะไรด้วยนะครับผมก็ใหม่ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะก็ ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยในเว็บไซต์ของเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอกสถานะการแก้ไขโปรแกรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บอกวิธีอะไรต่ออะไรนะแล้วก็ในส่วนของตัววิกิเพจเนี่ยด้านนี้นะครับก็เขาจะมีวิธี การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับการเปลี่ยนจาก GNOME เป็น เค ดี อี ใช้ Flatpak ใช้ Snap นะแล้วก็การลง driver NVIDIA นะแล้วก็ใช้ร่วมกับจอย Xbox หรือกับจอย PlayStation เนี่ยด้วยนะแล้วก็มีพูดถึงการตั้งค่า โอ บี เอส Studio โปรแกรม DaVinci Resolve นะด้วยนะครับผมสำหรับในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มีการดัดแปลงอะไรต่างๆแล้วก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับตัวเครื่อง Steam Deck ด้วยนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของเขาก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ วิธีการทำอะไรต่างๆของเขานั่นเองในการดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้นะครับผมดาวน์โหลด Nobara นะครับผมในเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับผมที่ถ่ายทำนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันสามสิบเก้านะครับผมเขาจะมีรุ่นย่อยทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น Official เป็น GNOME นะแล้วก็เป็น เค ดี อี นะครับผมซึ่งทั้งสามตัวนี้นะครับมีความแตกต่างอยู่ที่ตัวจัดการหน้าจอนั่นเองนะครับผมโดยที่เป็น Official นะครับผมก็จะเป็นตัวที่ใช้ตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นะพร้อมกับตัวรูปแบบธีมหรืออะไรต่างๆที่เขาปรับแต่งมาให้แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็นเวอร์ชัน GNOME ก็เป็นที่รู้กันก็คือใช้ ตัวของตัวจัดการหน้าจอแบบ GNOME แบบมาตรฐานนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ เค ดี อี นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma เช่นเดียวกับ Official แต่ว่าตัวเวอร์ชันที่เป็น เค ดี อี จะใช้ตัวจัดการ เค ดี อี ในรูปแบบของมาตรฐานนะครับผมเขาไม่ได้ใส่การปรับแต่งอะไรมานะครับผมก็จะมีให้เลือกตัวนี้เราก็จะมีรุ่นพิเศษนะครับก็จะเป็นรุ่นที่ใช้ร่วมกันกับการ์ดจอของทาง NVIDIA นะครับผมก็เครื่องของใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับให้ดาวน์โหลดที่ส่วนของตัวนี้เลยนะครับผมก็จะมีรุ่นทั้งเป็น Official แล้วก็ GNOME แล้วก็ เค ดี อี เหมือนกันกับเวอร์ชันธรรมดานะครับก็สำหรับคนที่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวนะครับผมก็มาดูตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีโน้ตไว้ด้วยนะครับผมว่าในตัวของแพ็กเกจที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น driver การ์ดจอ NVIDIA รุ่นล่าสุดนะครับที่รองรับแล้วก็การ์ดจอของ NVIDIA รุ่นเก่าอาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมต้องมาดูว่า driver ที่เขาใส่มาให้เนี่ยรองรับกับการ์ดจอรุ่นอะไรบ้างแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นสำหรับในระบบของตัวเครื่อง Steam Deck นะครับผมซึ่งรองรับทั้งในเวอร์ชันธรรมดาแล้วก็รุ่น โอ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่ใช้เครื่อง Steam Deck นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอตัวอย่างนะครับของตัวระบบปฏิบัติการ Nobara นะครับผมก็ตัว Official จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมตัว GNOME เป็นแบบนี้แล้วก็ตัว เค ดี อี ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ก็จะมีหน้าจอตัวอย่างมาให้แล้วใครที่สนใจที่จะใช้งานนะครับเราก็เลือกหน้าจอได้ตามใจชอบเลยนะครับผมในส่วนของวิดีโอในครั้งนี้นะครับเราเลือกรุ่นที่เป็นเวอร์ชัน current release นะครับในรูปแบบของ Official นั่นเองนะครับผมที่จะนำมา ติดตั้งแล้วก็ใช้งานให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมโอเคก็สำหรับในเรื่องของตัว Nobara Linux นะครับผมก็ทำความรู้จักไปคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการ Nobara Linux นะครับผมเปิดมาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับผมเป็น Welcome Screen นะครับจะหน้าตาแบบนี้แล้วก็อันนี้มีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือฟอนต์ตัวโลโก้มันสีมันซีดแล้วมันจมไปนะครับผมมันจะสังเกตยากนิดหนึ่งนะอันนี้เขาเป็นธีมไอตัวโปรแกรมนี้มันกลับกลายเป็นธีมสว่างนะไม่ใช่ธีมมืดนะมันเลยทำให้โลโก้มันมันจางไปนั่นเองนะแล้วก็ก่อนที่จะไปต่อนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้สักนิดนึงนะครับผมตัวระบบตัวนี้เนี่ยมีการติดตั้งที่ อ่าค่อนข้างแปลกนะครับผมในในตัวของการติดตั้งนะเพราะว่าในตัวโปรแกรมตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยเขาเอาตัวของระบบปฏิบัติการ Fedora มาพัฒนาต่อนะครับผมแต่ตัวติดตั้งเนี่ยเขาไปเอาตัวการติดตั้งของตัวระบบปฏิบัติการที่เป็นทางฝั่งของ Arch นะครับผมพวก Manjaro พวกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ เมนูติดตั้งจะเหมือนกับกับพวก Manjaro แทนแทนที่จะเป็นการติดตั้งที่เหมือนกันกับทาง Fedora อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ก็เรียกได้ว่าเออก็ค่อนข้างแปลกนิดนึงแต่ว่าการติดตั้งก็ถือว่าไม่ยากนะครับผมเหมือนกับลง Manjaro หรือลงระบบปฏิบัติการอื่นที่ที่เป็นลักษณะของทางทางพวกของ Arch Linux นะครับผมประมาณนั้นโอเคครับผมก็กลับมาที่หน้าจอตัวนี้นะครับก็จากนี้หน้าแรกมานี้นะ first step นะผมก็จะมีให้อัปเดตซอฟต์แวร์นะผมแล้วก็ติดตั้ง driver การ์ดจอนะครับผมก็บอกว่าสำหรับรุ่น จี ที เอ็กซ์ เก้าร้อย Series แล้วก็หรือรุ่นที่สูงกว่านะครับผมนี่เขาจะมีให้นะสำหรับใครที่ใช้รุ่นต่ำกว่านี้ก็อาจจะต้องลงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดกันเอาเองนะแล้วก็การติดตั้งซอฟต์แวร์นะผมสามารถที่จะกดตรงนี้ได้แล้วก็ติดตั้ง web app นี่มาตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้เขาก็มีทั้ง Blender Kdenlive โอ บี เอส แล้วก็ Discord ด้วยนะครับผมก็ก็เรียกได้ว่าโปรแกรมพวกนี้ก็หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เป็นเพิ่มเติมนะกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น การติดตั้งส่วนของ driver ของตัว Joy Xbox นั่นเองนะครับผมใครที่ใช้ Joy Xbox นะครับผมจะจะเป็นเล่นเกมในระบบตัวนี้ครับเขาจะมี driver มาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าในส่วนตรงนี้ได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Proton นะครับผมก็ตัวของระบบตัวนี้เขาให้โปรแกรม Steam มานะครับผมก็ซึ่ง Steam เนี่ยเขาก็ใช้ตัวการทำงานเบื้องหลังที่มีชื่อว่า Proton นะครับผมมันก็ทำให้เกมที่ไม่ได้รองรับ Linux เนี่ยสามารถที่จะเล่นบนระบบปฏิบัติการ Linux ได้นะครับเขาก็สามารถที่จะ ติดตั้งในส่วนของตัวโปรแกรมตัว Proton ที่เป็นรุ่นพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะผมผ่านโปรแกรมตัวนี้นะเดี๋ยวนี้อันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเราก็ติดตั้งตัวแก้ไขอะไรต่างๆของตัว Steam นะก็มีนะผมแล้วก็ตอนนี้ก็ ติดตั้งตัวแก้ไขสำหรับตัวโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับผมในกรณีที่ลงลงโปรแกรมตัวนี้ไปแล้วเปิดไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งธีมไอคอนธีมแล้วก็พวกตัวจัดการล็อกอินนะครับก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขปัญหานะผมในเรื่องของการอ่านเอกสารพวกคู่มือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์นะครับผมอันนี้ก็ เราเราสามารถที่จะเข้าร่วมชุมชนในส่วนของตัวคนที่ใช้ Nobara Linux ตัวนี้ หรือจะเป็นคุยกับกลุ่มผู้พัฒนาก็สามารถที่จะเข้าร่วมอันนี้ผ่านทาง Discord หรือใช้ตัวของ Reddit ก็ได้นะครับผมโอเคก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอเริ่มไอเริ่มต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคนะผมก็อันนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าในรุ่นนี้จะครับก็ใช้ตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นะครับผมก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Windows อยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็อันนี้ก็ใครที่ใช้ Linux ที่เป็น เค ดี อี ก็ก็หน้าจออาจจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรไปจาก Linux ตระกูลอื่นๆมากนักแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าตัวของ Nobara Linux เนี่ยเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผมในส่วนของแอดมินนะก็มีตั้งค่า Firewall แล้วก็ภาษาเครื่องมือพัฒนาเขามีโปรแกรมเคสมาให้ด้วยนะครับผมโปรแกรม Text Editor โปรแกรมการศึกษานะผมเอา LibreOffice Math มานะครับในส่วนของเกมนะครับผมก็แน่นอนว่ามีการติดตั้งโปรแกรม Steam แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมที่เอาไว้เลือกตัวระบบของ Proton มาให้ แล้วก็เขามี Lutris มาให้ด้วยนะครับผมก็ไม่ต้องโหลดแยกต่างหากเลยเขามีมาให้แล้วก็เขายังมีฟังก์ชันในส่วนของ Remote Play มาให้ด้วยนะครับผมก็เอามานะครับผมก็จะเป็นโปรแกรม GoVerlay นะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้จัดการในส่วนของตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า MangoHud นะครับผมก็โปรแกรมก็จะเป็นเอ่อโอในส่วนของตัวแสดงค่าต่างๆของตัวระบบนะว่าเอ่อเปิดเกมขึ้นมาใช้ ซี พี ยู ไปเท่าไหร่ใช้การ์ดจอไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับแต่งหน้าจอในส่วนของตัว โอ เอส ดี อย่างที่ว่ามานะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนของกราฟิกก็ให้ Inkscape มานะครับผมแล้วก็มีส่วนของ LibreOffice Draw แล้วก็ Okular อันนี้ถ้าเอาไว้ดูพวก พี ดี เอฟ อะไรพวกนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก อินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ให้ Chromium Browser แทน Firefox นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็เนื่องด้วย เค ดี อี นะเขาก็มีโปรแกรมที่มีชื่อว่า เค ดี อี Connect นะครับผมเอาไว้สำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับผมเอาไว้จัดการเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นอ่าน เอส เอ็ม เอส หรือว่าไปดูเปิดดูสกรีนหน้าจอของโทรศัพท์อะไรพวกนั้นได้นะครับผมส่วนโปรแกรมตัวนี้นะแล้วก็มัลติมีเดียนะครับผมก็มีโปรแกรมกล้องกับโปรแกรมเล่นเพลงมาให้นะครับผมในส่วนของ Office ก็แน่นอนว่าขนในส่วนของ LibreOffice มาเต็มตระกูลเช่นเคยนะครับแล้วก็ตั้งค่าก็มีตั้งค่าระบบอย่างเดียวนะแล้วก็ System นะครับส่วนของระบบก็มีตัว อันนี้ก็จะเป็นตัวจัดการแฟ้มข้อมูลชื่อ Dolphin นะครับผมเราค่อยไปดู เราก็ใช้ตัวค้นหาตัวโปรแกรมติดตั้งอะไรต่างๆ ด้วยโปรแกรม Discover นะครับผมมีโปรแกรม Partition Manager นะครับใช้ของ เค ดี อี นะไม่ใช่ไม่ใช่โปรแกรม Gparted นะครับผมแล้วก็อันนี้เขาก็จะมีโปรแกรมพิเศษของเขาเองนะชื่อ Nobara Package Manager นะครับผมก็เป็นตัวจัดการโปรแกรมอีกทางหนึ่งนะก็อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรม System Monitor ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่เอาไว้แสดงค่าการทำงานต่างๆของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ Time Shift อันนี้เอาไว้สลับในเอาไว้ Backup หรือเอาไว้คืนค่าตั้งค่าของตัวระบบนะ ตัวนี้คล้ายๆกับ System Restore นะครับผมก็ใครที่อยากจะใช้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือก็ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในส่วนของ ดูสถานะการใช้งานของตัวดิสนะว่ามีการใช้งานในส่วนตรงไหนไปบ้างนะ ตอนนี้ก็เป็นโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นเมาส์นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวจัดการติดตั้งในส่วนของ driver การ์ดจอ NVIDIA นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับจัดการในเรื่องของตัวไฟ RGB ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผม คอม gaming อะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับก็จะติดตั้งในส่วนของไฟ RGB มาให้นะครับในอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะ บางรุ่นอาจจะไม่มีไฟมาให้ แต่เขาอาจจะมีส่วนของโมดูลหรือเป็นหัวปลั๊กเอาไว้เสียบกับตัวแผงไฟ RGB ต่างหากก็มีนะครับผมซึ่งเราสามารถใช้โปรแกรมตัวนี้สามารถจัดการได้นะครับ อันนี้ก็อธิบายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมจับภาพหน้าจอนะครับผมแล้ว Winetricks นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมในส่วนของการจัดการโปรแกรม Wine นะครับผมโปรแกรม Wine ก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้จำลองตัวของสภาพแวดล้อมของ Windows นะครับให้สามารถติดตั้งตัวโปรแกรม อี เอ็กซ์ อี ใน Linux ได้นะครับผมก็อันนี้เขาจะเป็นโปรแกรมจัดการติดตั้งพวก สิ่งที่จำเป็นอะไรต่างๆ หรือพวกตั้งค่าอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเข้าเป็นส่วนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็หมดแล้วนะครับผมก็ในส่วนของโปรแกรมพื้นฐานที่เขามีมาให้ในตัวของตัวระบบปฏิบัติการ Nobara Linux นะครับผมก็ก็มีประมาณนี้นะครับผมทีนี้นะครับผมก็มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นตัวการตั้งค่าในของตัวระบบตัวนี้นะครับผมก็เป็นการตั้งค่ามาตรฐานของตัวตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นะครับผมก็ก็ขอไม่ขออธิบายเพิ่มนะว่าใช้อะไรยังไง เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นมาตรฐานของ เค ดี อี อยู่แล้วนะครับผมพวกเมนูอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของตัวระบบตัวนี้นะครับผมนะใช้ เค ดี อี Plasma เวอร์ชัน ห้าจุดสองเจ็ด นะครับผมแล้วก็ kernel ใช้ หกจุดหกเก้า นะครับผมที่ณปัจจุบันนะครับผมเอามาจากตัว ตัวระบบปฏิบัติการ Fedora Core เวอร์ชันสามสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ตัวกราฟิกนะครับใช้ Wayland เลยนะครับผมไม่ได้ใช้ เอ็กซ์ สิบเอ็ด อย่างที่นะบาง distro ใช้แล้วนะครับผมก็กันเนื่องด้วย Fedora เขาก็ใช้ Wayland เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ต้องใช้ Wayland ด้วยนะโอเคก็ในส่วนของตั้งค่ามีประมาณนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Package Manager เฉพาะของตัวของเขาเลยนะผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นรายการให้เลือกนะว่าเออเราอยากจะติดตั้งอะไรนะก็สามารถที่จะติ๊กแล้วก็เลือกที่จะติดตั้งเข้าไปได้นะเราก็จะมีส่วนของอัปเดตซอฟต์แวร์เราสามารถที่จะอัปเดตผ่านตรงนี้ได้ซึ่งแพ็กเกจเนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจที่เป็นมาตรฐานก็น่าจะเป็น ดี เอ็น เอฟ ของของ Fedora นั่นแหละนะก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้แล้วก็จะมีส่วนของ Flatpak นะผมก็สามารถที่จะเอ่อมาจัดการในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนของคิวนะครับผมก็ในกรณีที่เราเลือกในตัวแพ็กเกจอะไรต่ออะไรเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ยก็เราสั่งติดตั้งเนี่ยเราสามารถที่จะมาดูสถานะตรงนี้ได้ว่าเราสามารถเราติดตั้งอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับโอเคก็โปรแกรมมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Nobara Package Manager นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากต่อมานะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจัดการแพ็กเกจมาตรฐานของตัว เค ดี อี Plasma นะผมชื่อว่า Discover นะผมก็โดยรวมก็น่าจะคล้ายๆกับในส่วนของตัว GNOME Package Manager ของเขานะผมก็ทำมาแข่งกันซึ่งก็เขาก็มีการแบ่งหมวดหมู่ที่ดีแล้วก็ดูก็ใช้งานได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะแถมมีการระบุด้วยนะครับผมว่าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับใช้แหล่งแพ็กเกจจากไหนนะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจมาตรฐานหรือว่าผ่านตัวของ Flatpak ก็เขาก็ขึ้นให้ดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ในส่วนของตัวโปรแกรม Discover ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ สำหรับในการทดลองใช้งานครั้งแรกนะครับของตัวระบบปฏิบัติการ Nobara Linux ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สรุปเลยนะกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นระบบที่ทำมาเพื่อให้ คนในในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมในใช้งานนะก็ คนในสมัยนี้ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเอาไว้ เสพสื่อนะครับหรือทำตัวเองให้เป็นสื่อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ดู Facebook YouTube หรือว่าจะทำ live stream เล่นเกม cast เกมหรือว่าเล่นเกมกับเพื่อนหรืออะไรพวกนี้ก็ตัวนี้เขาก็จะมีโปรแกรมอะไรต่างๆที่ออกมารองรับตั้งแต่แรกนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบราว์เซอร์ที่เขาก็ใช้ตัว Chrome ถึงแม้จะเป็น Chrome แบบ Open Source ก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันแล้วหรือแม้แต่ติดตั้งในส่วนของตัวติดตั้งเกมทั้งในส่วนของ Steam แล้วก็ Lutris มาให้ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้ ครอบคลุมแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะครบในในส่วนของคลังเกมในที่มีอยู่ในนะทุกวันนี้ได้เลยนะผมเพราะว่า Rootit เนี่ยเขาสามารถที่จะลงเกมพวกคลังอื่นๆที่ไม่ใช่ Steam ได้ด้วยนะครับผมก็เนี่ยก็ในเรื่องการเล่นเกมอะไรต่างๆเขาก็มีมาให้ครบถ้วนนะตรงนี้เนี่ยเสียดายนะครับตรงตรงที่เขาไม่มีโปรแกรมในตัวในส่วนของตัว โอ บี เอส แล้วก็ตัวโปรแกรมเอ่อ วี แอล ซี ติดตั้งมาให้มาให้ด้วยนะครับผมก็จริงๆมันก็แอบเสียดายเหมือนกันนะครับผมก็เอ่อถึงแม้เราจะโหลดติดตั้งเพิ่มเติมได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเออมันมันมันก็น่าจะใส่มาให้ตั้งแต่แรกไปเลยจบๆนะครับผมก็ตัวโปรแกรมมันก็จะครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับผมอันนี้คือเขาก็ไม่ใส่มาให้นะผมก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับผมก็ถ้าได้นี่คือครบเลยนะครับทั้งในเรื่องของการใช้งานทั้งความบันเทิงอะไรต่างๆก็จบอยู่ในที่เดียวก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่แทบจะไม่ต้องแบบลงโปรแกรมอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นะก็สำหรับในตัวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับ ชาวคอเกมหรือคนที่ใช้งานในส่วนของตัวระบบเพื่อที่จะเอาไปใช้งานพวกทำสตรีมมิ่งหรือทำพวกสื่อหรืออะไรพวกนี้ก็ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับโอเคก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ